เจ้ามาถ่ายรถที่เปิ้นดูดเข้าเนาะเจ้าเนาะ เห็นอยู่เนาะเจ้าเนาะ แต่มีน้ำนะเจ้าเนาะน้ำมีอยู่นะเจ้า เพราะปีนี้มันน้ำนักเจ้า เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยเจ้ามันบัดล้มนะเจ้าเนาะส่วนใหญ่จะใช้ข้าวพันธุ์เตี้ยหมดเจ้า มันเป็นดูดข้าว ข้าวเกี่ยวข้าวเนาะเออรถเกี่ยวข้าวเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้เปิ้นดูดเสร็จแล้วนะเจ้า ดูดกับน้ำนะเจ้า เพราะนาตังเพมันน้ำนักนะเจ้าเนาะมันใช้น้ำเขื่อนกิ่วเข้ามานะเจ้าเนาะ ส่วนใหญ่จะดูดกันหมดแล้วเจ้า มีบากีมามีบากีรายนะเจ้าที่ใจแบบ โบราณนะเจ้าที่มันต้องการเฟืองนะเจ้า นี่มาแล้วมาใกล้นะเจ้าเนาะ นี่มีห้างค่ะ จะไปดูที่ห้างไทย มาใต้หลานเจ้า ปิดจมูก <laughs> เสียงอาจจะอู้หน่อย มันดูดได้เนาะรถดูดอะ น้ำก็ดูดได้เจ้ามีน้ำไหมเจ้า น้ำมันนักเจ้า มาอยู่ที่ห้างนี่ไทย มาอยู่ที่ห้างนี่ไทย เสียงอาจจะดังหน่อยนะเจ้า ดูดหมดแหละ
หืม
ดูดหมดเลยเนาะ
ดูรถแล้วก่ะ
เจ้า
ดูรถแล้วเหรอ
น้ำนักเนาะขี้โคลนนักเนาะ
เออ ก็มันแห้งเลย
เจ้า แต่มันดูดได้หมดเนาะมีน้ำก็ดูดได้
น้ำแทบชอบก็เนี่ย
เจ้า มันจะย้อนแสงหน่อยนะเจ้าเนาะ
หืม
ว่าเราถ้าเราเอากล้องไปตรงเนี้ยมันจะย้อนแสง
อ่าย้อนตะวันน่ะ
เจ้า มันจะออกดำๆหน่อย แต่บางทีมันก็บ่ดำ มีกี่ไร่เจ้าเนี่ย
ฮะ
มีกี่ไร่หมดกันอ่ะ
น้าหกไร่ป่าย
โอ้ได้เข้านักกันเนาะ หกหกหก
เขาบอกโอ้นะนี่ก็หลังโดดเนี่ยแต่ว่าโดดพูด โดดพูดทิพย์ป่ายไร
กูปีได้ตั้งแต่หกหก หกไร่ไปเนี่ย
เอ๊ะมันจำมันได้หรอมันจำไม่ทักเนี่ย
ได้เกือบสองร้อยไต่สองร้อยสองร้อยป่ายวะเนาะ
ถ้าไล่สี่ร้อย
อ๋อ
ถ้าไล่ห้าร้อยกว่ากิโล
อ๋อไร่หนึ่งห้าร้อยกว่ากิโล
แต่หมูที่เขาจำนะหมูเกษตรสี่เขาห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ต่อไร่น่ะ
อันนี้จะเอาตากก่อก็ว่าไปขายเลย
ขายหมดละ
อ๋อมันถ้าตากมันอีเทมเนาะ
ตาก็คิดทำอ่ะ
มันยุ่งยาก มันเดือนนี้กิโลต่อเดชอ่ะ
หกบาทสามสิบหกสิบสาม
กิโล หกบาทสามสิบ
ปีแล้วแปดบาทฝ่าย
อ๋อปีแล้วแพงหน่อยเนาะปีแล้วแปดบาทฝ่ายเจ้าปีนี้
ปีแล้วแปดบาทฝ่ายปีก่อน
ปีนี้หกบาท
ปีก่อนนั่นสิบสองบาท
สามสิบ ดูดไปขายเลยนะปีก่อนสิบสองนะอ๋อปีนี้เข้าถูกขนาดเจ้า
โอ้ปีนี้เก็บเขาเก็บเก็บกันขนาดนั้นคน
อันเราก็ต้อง พอได้มันน้อยก็ต้องเอาตากไว้เนาะ
ตายแล้วมีคนนะค่ะ มีคนงานเนี่ย
เมื่ออ่อนมันทำงานเนาะ นี่ยังไม่ได้ดู
ทันทีเหรอ
หันกะหันทีกะ ปุ้นแหมกันเจ้ารถดูดรถดูดนักเจ้า รถดูดปุ้นแหมกันอยู่ รถดูดมีสองกันเจ้า แถวนี้ก็ ดูแถวนี้หมดอะเจ้า นา RaveeChannel ก็คงดูดเหมือนกันนะเจ้าเนาะ แต่นี่ ให้ไอ้เบามาดูนะเจ้าเนาะให้ไอ้เบามาดูแล อันนี้เป็นนานาเจ้าบ้านนะเจ้าเนาะนานาเจ้าบ้าน แต่เห็นไอ้บ่าวว่าวันพุธจะดูดนะเจ้าเนาะของ RaveeChannel อะ มาฮู้ว่าจะได้ออกมาถ่ายก่อนเจ้า มันแดดเหมือนกันนะเจ้า ถ่ายบ่อยเดี๋ยวถ่ายบ่อยถ่ายดูดเข้าบ่อยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเบื่อนะเจ้าเนาะ เอาหลานมาตัว นั่งเหงาอยู่ที่รถเจ้าเอารถเครื่องมา หลานนะเจ้านั่งเหงาอยู่ที่รถเจ้า รถไหลกันเจ้าเสียงรถบื้อบื้อบ้าบ้าเจ้า รถไหลกัน คลิปนี้มีแต่เอี้ยนะเจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่ช่วยรับชมนะเจ้าเพื่อนๆสวัสดีเจ้า